สวัสดีครับ นี่คือชุดอุปกรณ์ทั้งหมดที่ได้ไปนะครับ มี ตะกร้อพวง กระดิ่ง ตะกั่ว แล้วก็ stopper แล้วก็อันนี้คือกล่องรอก เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการประกอบคันให้นะครับ นี่คือรอก งัดขาออกมา อันนี้เรียกเบรกนะครับ ไว้สำหรับปรับหน่วง ให้เบรกคลายได้ ถ้า อันนี้ก็หมุนให้มันแน่น แน่นก็จะคลายไม่ออกแล้ว อันนี้ไว้เปิดสำหรับเวลาตั้งคันเบ็ดนะครับ เวลาเราประกอบเราเปิดฝานี้ออก แล้วเราก็ถอดเอ็นจากตัวนี้ออก นี่เป็นคันเบ็ดที่เราใช้นะครับ เริ่มใช้ก็แกะตรงนี้ออกเลย แล้วก็ใส่รอก เสียบอย่างนี้ครับ นี่ก็หมุนเข้าไปเลย หมุนเข้าไปได้เลยนะครับจนมันแน่น ล็อกให้แน่นที่สุดนะครับ การไหลออกเวลาปลาใหญ่กิน อย่างนี้สมมติว่ามันปิดอยู่นะครับ ก็เปิดขึ้นงัดขึ้นอย่างนี้ แล้วก็เอาสายรอกนะครับ ลอยเข้าตามรูไกนี่ทั้งหมดเลย ก็จะได้แบบนี้ครับ ลอยเข้าทุกอันเลย ต่อมาเป็นการประกอบชุดสายหน้านะครับ
บ้านจะน้ำมันหลังหนึ่งจ้ะ
นี่จะสาธิตการต่อแบบไม่ใช้ทุ่นนะครับ ใส่ตะกั่ว เข้าไปในสายได้เลย
เอาข้าวสี่กำลัง
นี่ครับการต่อชุดสายหน้าแบบตะกร้อ อันนี้ เบรกครับ เบรกใช้เวลา ตั้งคันแล้วก็เปิดเบรกออกเพื่อที่เวลาปลาลากจะลากออกไปได้ แล้วก็เวลาปลากินแล้วเราก็ปิดเบรกหมุนปิดให้มันแน่นไม่ให้มันดึงออก กระดิ่งนี้ใช้ไว้ติดปลายคันนะครับ
เอาเติมที่ ไก่ ถุงละ